วันนี้ลูกค้ามารับรถจากกระบี่ มาดูกันว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเรา ไปกันเลยค่ะ ยืนรอรถเลยทีเดียว กำลังยืนรอรถเลยรถยังไม่เสร็จ พี่ไก่สวัสดีค่ะ ขออนุญาตติด
ครับ ได้เลย
ไมค์นิดนึง
ครับ
อยากถามพี่ไก่มาจากกระบี่ถูกไหม
ครับใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่พรทิพย์ล่ะพี่
พรทิพย์ออกรถง่ายแล้วก็ น่าจะได้แบบคาดไว้ครับ <laughs> ครับน่าจะได้รถด้วย
ออกรถง่าย แล้วก่อนหน้านี้ล่ะพี่เห็นบอกว่ามีไปจัดมาแล้ว
ก็มันผ่านยากครับพี่
ผ่านยากเขาว่ายังไงบ้างพี่
ใช่ มันต้องดูตรวจสอบเครดิตอะไรหลายอย่างครับ
แล้วเขาปฏิเสธมาไหม
เขาให้ธนาคารแล้วก็สักพักมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วพี่ไปดูแถวไหนคะ
ใช่ ก็ดูในกรุงเทพบ้างก็ต่างจังหวัดก็ตาม
กรุงเทพด้วยเหรออ๋อดูกรุงเทพด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าไม่ได้เลย
ครับเคยมาดูเลย ใช่ ไม่ได้
แล้วพี่ไก่ทำอาชีพอะไรตอนเนี้ย
ก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับ
เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนก็หมื่นปลายๆหมื่นนิด
หมื่นปลายๆใช่ไหมแต่ว่าใน
ใช่ครับ
statement น่ะมันเข้าอยู่ประมาณ 12,000 13,000
อ่านั่นแหละ ครับ
มันไม่ได้เข้าเยอะถ้ามองในมุมไฟแนนซ์น่ะคือเงินเดือนน้อยอาจจะเป็นที่ไม่ผ่านพี่เพราะว่าเงินเดือนน้อยก็ได้แล้วก็เป็นบุคคลโอนมันไม่ใช่บริษัทโอนคนที่ทำไฟแนนซ์พี่ไม่เก่งก็อาจจะจัดวางแผนเคสไม่ได้ถูกไหมของพี่นี่คือทำงานบริษัทแต่ว่าเงินเดือนน้อยแล้วก็มีแท็กซิ่งด้วย
ครับ น่าจะอย่างนั้นด้วย ใช่ อืม ครับ ใช่
ถูกไหมพี่แล้ววันนี้มาที่พรทิพย์เนี่ยยืนยันได้ว่าอาชีพแบบนี้เคสแบบนี้ได้รถจริง
ใช่ ได้ครับลองมาดูได้เลยลองมาปรึกษากับพี่ได้ <laughs> ครับก็ดีใจครับพี่
ดีใจไหมถามก่อนดีใจไหมพี่ไก่พอรู้ว่าแบบได้รถอ่ะ
ก็ดีใจนะ
ดีใจใช่ไหมเพราะว่าเคสเนี้ยพี่อ่ะคือหน่อยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ไก่จะมาจากกระบี่นั่งรถทัวร์มากี่ร้อยโลพี่
ดีใจครับ ครับ ก็600-700 700-800โลอะครับ
พี่คิดดูดิมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่พี่จะกล้าตัดสินใจว่าเฮ้ยเดินทางมาถึงกรุงเทพเพื่อจะซื้อรถหนึ่งคันแล้วขับกลับบ้านแต่ตัดสินใจมาดูมานานไหมพี่
ครับ ก็ดูติดตามในเพจของพี่ใน YouTube อะไรเนี่ยครับเห็นคนอื่นก็ได้อยู่
อ๋อ ค่ะ
ก็ลองดูอะครับว่าเออมันจะได้จริงไหม
คือมาแบบ คาดหวังไหมว่าต้องได้
ก็ 50-50อ่ะ <laughs> ครับก็ลองดูอ่ะตื่นเต้นเพราะดีใจครับ
50-50แต่ตัดสินใจขึ้นมา ดีใจไหม ดีใจเลยใช่ไหม
ครับ
สรุปง่ายๆ confirm กันตรงนี้ว่าลูกค้าที่มีประวัติติดแท็กซิ่งมาเงินเดือนน้อยนะคะแล้วก็เป็นบุคคลโอนด้วยเนี่ยติดแท็กซิ่งเนี่ยเคสเนี้ยสามารถที่จะรับรถได้จริง
ครับ
แล้ววันนี้ก็กำลังจะรับรถขับกลับกระบี่
ครับ
ของเราจะไม่ทำงานมักง่ายโดยการที่บอกลูกค้าว่าได้แล้วให้ลูกค้าขึ้นมาเพราะถ้าเกิดว่าไม่ดูเอกสารก่อนแล้วพี่ไก่มาแล้วมันไม่ได้อะ
ใช่ ใช่มันก็เสียเวลาเสีย
มันก็เสียเวลาเสียความรู้สึกแต่ของที่ร้านเนี่ยไหนบอกซิว่าหน่อยให้ส่งเอกสารมาดูก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ครับใช่ครับส่งเอกสารส่งไปพวกสลิปเงินเดือนอะไรประมาณนี้ครับก็ดูกันเบื้องต้นก่อน
ตรวจก่อน ค่ะ เบื้องต้นก่อนพอพี่หน่อยบอกว่าพี่ไก่เคสเนี้ยผ่านชัวร์
ใช่ น่าจะเอาได้โอเคก็เลย
พี่ไก่ก็เลยตัดสินใจขึ้นมานะคะ
ตัดสินใจครับครับ ลองดูได้เลยครับ
เคสนี้ถ้าเกิดพี่หน่อยขอเอกสารนั่นหมายความว่าพี่หน่อยตั้งใจอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รับการประเมินของพี่หน่อยก่อนเบื้องต้นไม่ใช่ว่าให้คุณนัดเข้ามาเลยโอนจองเข้ามาเลยแต่ยังไม่รู้เลยเคสลูกค้าเป็นยังไง
ใช่ ครับ
สุดท้ายมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ลูกค้านะคะที่เสียเวลาเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อรถกับพี่หน่อยบอกเลยว่าอาจจะดูเหมือนยุ่งยากแต่การมาครั้งนี้เราไม่อยากให้ลูกค้ามาแล้วเสียเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศนี้คุณส่งเอกสารมาก่อนพี่หน่อยตรวจสอบให้คุณก่อนทำได้เราบอกเลยว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้พี่ไก่ไม่ต้องเดินทางขึ้นมา
ใช่
วันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานแล้วว่าพี่ไก่เนี่ยได้รับรถจริง
ครับ
ส่งเอกสารจริงได้รถจริง
ครับ
แล้วก็มารับรถไททันสวยๆจริง
ครับ
ตามที่อยากได้เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ถูกใจ
สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ มีประวัติหรือติดปัญหาลองทักมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนเคสแบบนี้ถ้าผ่านจากคนที่มีประสบการณ์รับรองค่ะ
ใช่ครับ
คุณจะไม่ผิดหวังแล้วพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์นะคะ
ครับ ครับ
ดีใจไหมพี่ไก่
ดีใจพี่
ดีใจเลยใช่ป่ะ
ใช่รถคันแรกด้วย
รถคันแรกด้วยเหรอ?